สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะ Tukta ก็มาที่บ้านพี่บุตรอีกรอบนะคะ แล้วก็มาเจอเพื่อนคนไทยเอาผลไม้มาฝากนะคะ ก็มีอาหารเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยว Tukta จะถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูอันนี้ก็เป็นชีวิตสาวไทยในอเมริกานะคะ เอ้ยนี่แล้วก็วันนี้นะคะ เจอพี่คิด พี่คิดอยู่แฮร์ริสเบิร์กใช่ไหม พี่คิดเข้าหน่อยค่ะนี่ ไม่ได้เจอตั้งนานเนี่ยค่ะ เอ้ยพี่เขาน่ารักมาก <laughs> ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคะ ดีใจที่ได้เจอกัน ดูพากันนั่งกินลูกอะไรนะลูกพอๆนะคะ อร่อยมากแต่เขายังไม่สุกมากนะคะ
โอ้มาถ่ายพุ่ง
ดูแก้วเป๊กโอ้โห
ลูกดูดนม
<laughs> นี่นี่ นี่นะคะ อันนี้คือที่เป๊กใช่ไหม พากันเป๊ก เพื่อนๆท่านผู้ชมดูพริกพี่บด อือหือพริกอะไรนี่พริกก้นชันเหรอ ลูกน้ำแหลม พี่บุตรปลูกผักสวยมาก โอ้โหท่านผู้ชมคะนี่ค่ะ Tukta พามาดูสวนพี่บุตรด้วยนะคะโอ้โหพริกแกสวยมากปลูกเยอะกว่า Tukta อีก นี่ค่ะพริกพี่บุตรเต็มเลย นู่น พี่บุตรทำแกทำสวนสวย อันนั้นก็ต้น อะไรนะฟักแมวนะคะเอาพันธุ์มาจากบ้าน Tukta นะคะเนี่ย Tukta เอาพันธุ์มาแจก เพื่อนๆใช่ฮะมีใบยะนางด้วย อยู่ไหนเนี่ยจะพากันไปตำส้มตำในบ้านอีกนะคะ จริงๆด้วยท่านผู้ชมลูกเนี่ย เกิดไม่ทันแน่ๆเลยขนาดที่บ้าน Tukta ก็ไม่ขึ้นนะคะเนี่ยของแกก็ไม่ขึ้นด้วยเหมือนกันพันธุ์เดียวกันเนี่ยลูกฟักแมวของพี่บุตรก็ขึ้นลูกเล็กนิดเดียว ก็เอามาจากที่เดียวกันนะคะพันธุ์มาจากบ้าน Tukta และนี่ก็บวบเหลี่ยมพี่บุตรนะคะโอ้ ว้าวเพื่อนๆคะเนี่ยค่ะต้นแอปเปิลขี้นกนะคะเนี่ยค่ะ นี่แอปเปิลขี้นกบ้านพี่บุตรเต็มเลยนะคะอันนี้เอาไปเก็บแล้วก็จิ้มกินกับพริกเกลือ อร่อยมากเนี่ย โอ้โห ดกมากเดี๋ยว Tukta กินให้ดูนะคะ อือหือ ดกมาก เนี่ยค่ะเดี๋ยว Tukta จะ เด็ดกินให้ดูนะคะ โอ้โหนี่คือแอปเปิลขี้นกนะคะก็คือแอปเปิลจะลูกเล็กๆนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะกินให้ดู ไปจ้ำเจียวแก้วก็ไปคุย กินกับปลาแดกบองไหมพ่อพี่น้องคือสิแซ่บ ดูบ้านพี่บุตรต้นสาลี่พ่อพี่น้องนี่มักสาลี่ บ้านพี่บุตรผลไม้เยอะมากค่ะ ดู แกปลูกผลไม้เยอะมาก มึงคุณ เต็มต้นอยู่ค่ะเบิ่งเนี่ย ป๊าดเบิ่งเนี่ยย่อยหยับย่างอยู่หมากสาลี่เบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะแมงกินก็มีเบิ่งเนี่ย โอ้โห บ้านพี่บุตรนะคะ แกแบบ มีสวนเยอะ โน่นค่ะ ดู เต็มเลยนะคะ ดูดู ต้นผลไม้แกเต็มบ้านเลยนะคะ สวยงามมาก พุ่นเพื่อนพี่น้อง เต็มอยู่ ป๊าดหน่วยพุ่นหน่วยใหญ่ใหญ่พุ่น ป๊าดเบิ่ง ลูกใหญ่มาก โหท่านผู้ชมคะผลไม้บ้านพี่บุตรเยอะมากเลยนะคะ บ้านพี่บุตรเนี่ยมีครบเครื่องทุกอย่างเลยนะคะ ผลไม้สวนคือแบบ พี่บุตรแกเป็นคนขยัน แล้วก็พื้นที่แกนี่เยอะมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ Tukta ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ คลิปวิดีโอนี้ Tukta ก็เอามาถ่ายทอดวิถีชีวิตสาวไทยที่อยู่ในอเมริกานะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะแลกเปลี่ยนกันนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ